อ๋อ ต้อง secret แล้วผ้าพันคอก็มีความพลิ้วนะคะนี่ น่ารักมาก อุ้ยใบพัดหมุนได้จริง เรามีความพิเศษอย่างหนึ่งของน้องนะคะ มีอาวุธลับนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unbox น้องเจ้าชายน้อยกันนะคะ น้องจะมีให้ลุ้นด้วยกันทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ secret ไหม อันนี้เราได้เป็นน้องนอน น้องก็จะมีให้ต่อแบบนี้เลย โอ้น้องนอนอยู่บนหินนะคะเหมือนน้องนอนครุ่นคิดอยู่นะคะเรื่องราวของความฝันนะคะจะมี detail ตรงผ้าพันคอนะคะ นิ่มแบบนี้นะการ์ดเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีบอกอยู่นะคะว่าเราได้ตัวไหนนะคะ แต่ว่าจะเป็นเหมือนลายของดวงดาวนะคะชื่อ ไม่ใช่ไม่หนักเราได้เป็นน้องที่เดินอยู่บนดวงดาวนะคะอ๋อ ข้างในอันเนี้ยที่เป็นเหมือนดวงดาวค่ะ มันจะมีของอยู่ข้างในนะคะ น้องยืนอยู่บนดาวนะคะ ผ้าพันคอจะมีความวนแบบนี้นะคะ ต้อง secret แล้วจ้าได้น้องอยู่บนดวงจันทร์นะคะ แล้วก็น้องกุหลาบนะคะนี่การ์ดน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่การ์ดน้อง เหมือนน้องอันนี้จะไม่ได้ stand อะคริลิกอ่ะทำไมอ่ะทำไมไม่ได้ stand อะคริลิก โอ้น้องอยู่บนดวงจันทร์นะคะแล้วก็อยู่กับคุณดอกกุหลาบนะคะนี่ผ้าพันคอก็มีความพลิ้วนะคะนี่ อันนี้เราได้เป็นน้องกอดอยู่กับคุณสุนัขจิ้งจอกนะคะนี่ น่ารักมาก นี่นะคะนี่สีออกพาสเทลทุกอันเลยนะคะผ้าพันคอก็ยังพลิ้วอยู่เหมือนเดิมนะคะนี่ secret จะไม่ออกเลยโหรอไม่ออกเลยเหรอคะ ไม่ใช่น้อง secret แต่เป็นน้องอันโปรดของเรานะคะ นั่งอยู่บนเรือนะคะนี่โอ้ยในนี้ได้ stand อะคริลิกได้ stand อะคริลิกอันนี้จะเป็นสีเหลืองกับสีเขียวมิ้นท์นะคะโอ้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ นี่นะคะน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในเรือของน้องก็คือมีดวงดาวอยู่นะคะ นี่บนพื้นก็จะมีดวงดาวสงสัยน้องคงจะเก็บมานะคะ จากน้ำทะเลผ้าพันคอยังคง detail ความพลิ้วอยู่นะคะนี่น่ารักมากเลยเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะคะกล่องสุดท้ายแล้วกล่องบุบเขาว่ากันว่า secret นะคะเขาว่ากันว่า ไม่ secret นะคะ เป็นน้องนักบินนะคะนี่การ์ดของน้องนะคะอันนี้ได้ stand อะคริลิกเหมือนกัน แต่อันนี้สีซ้ำแล้วโอ้ยน้องเป็นตัวที่อยู่หน้ากล่องนะคะ อุ้ยใบพัดหมุนได้จริง แต่ว่าหมุนมือนะคะ detail ผ้าพันคอยังเหมือนเดิมนะคะ พออยู่รวมกันเราน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เปิดน้องๆทุกตัวครบหมดแล้วนะคะ รวมกับ stand-in ตรงนี้ด้วย stand อะคริลิกความพิเศษอย่างหนึ่งของน้องนะคะ มีอาวุธลับนะคะ นี่ ผ้าพันคอของน้องจะเรืองแสงนะคะนี่ ค่ะนี่ อยู่ในตู้โชว์นี่น่ารักนะคะ ผ้าพันคอด้านหลังนะคะเรืองแสงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าสามารถมาดูน้องๆได้ที่ร้าน Zendio Dawa ของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ